ฮัลโหลทุกคน วันนี้ Journey Journal และอ้อจะพาทุกคนไปเจอ บุฟเฟ่หลักร้อยแต่วิวหลักล้าน ที่นี่เลยตึกใบหยกสกาย เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าบุฟเฟ่หลักร้อยวิวหลักล้านของที่นี่จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปกัน
สำหรับที่จอดรถ เราก็สามารถเลือกได้ทั้งในอาคารและนอกอาคาร ถ้านอกอาคารมาถึงปุ๊บก็จอดได้ปั๊บ จอดรถปุ๊บก็เดินเข้าอาคาร มีพนักงานคอยดูแลบริการและบอกทาง ไม่ต้องกลัวหลงกันเลยจ้า ใครที่มี plan ว่าจะมาทานบุฟเฟ่ที่ใบหยกสกายนะคะ แนะนำว่าให้จองมาก่อน เพราะบางวันเนี่ยลูกค้าเยอะมากจริงๆ บุฟเฟ่ชั้น แปดสิบเอ็ด ที่ใบหยกสกาย ราคาปกติ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ใช้โครงการเราเที่ยวด้วยกันเหลือคนละ เจ็ดร้อยสิบสี่ บาท บุฟเฟ่หลักร้อย วิวหลักล้าน มีจริงๆจ้า
จองไว้แล้ว ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อขึ้นมาถึงชั้น สิบแปด เราก็แจ้งชื่อในการจอง เพื่อที่จะชำระเงินและรับคูปองขึ้นไปทานบุฟเฟ่ชั้น
สวัสดีค่ะจองไว้ค่ะ
แปดสิบเอ็ดกันค่ะ
booking นี้เลย ใช่ค่ะ ใช้เราเที่ยวด้วยกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ
เมื่อกี้นะคะที่เราจอดรถเราก็จะได้รับบัตรจอดรถมา เราสามารถเลือกได้นะว่าจะจอดในอาคารหรือนอกอาคาร เมื่อกี้เราก็เลือกจอดนอกอาคารเนาะไม่ต้องวนไกล ก็จะได้บัตรจอดรถมา ปกติก็จะเสียค่าจอด เราก็สามารถที่จะมาสแตมป์ได้จอดฟรี หก ชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็จะมาติดต่อที่เคาน์เตอร์ตรงนี้ เพื่อที่จะรับคูปองทานอาหารนี่เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปที่ห้องอาหารของเราชั้น แปดสิบเอ็ด กันค่ะ ไปกันตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาของเรานะคะ ของเราก็จะเป็นรอบหนึ่งทุ่ม ก็เจ้าหน้าที่ก็แนะนำว่าสามารถขึ้นไปชมวิวชั้น แปดสิบสี่ ได้โดยที่กดลิฟต์ชั้น แปดสิบสาม แล้วก็เดินขึ้นไปหนึ่งชั้นค่ะปกติการขึ้นมาชมวิวชั้น แปดสิบสี่ ของตึกใบหยกสกายนะคะ เราจะต้องซื้อบัตรเข้าชม แต่พิเศษสำหรับช่วงนี้นะคะ ใครที่ทานบุฟเฟ่ที่ตึกใบหยกสกาย ก็จะสามารถขึ้นมาชมวิวชั้น แปดสิบสี่ ได้เช่นกัน ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มกันเลยจ้า ระหว่างทางเดินจากชั้น แปดสิบสาม ขึ้นไปยังชั้น แปดสิบสี่ ก็จะถูกตกแต่ง paint ฝาผนังในลักษณะของอวกาศ ให้เรามีความรู้สึกเหมือนอยู่ในอวกาศ กาแล็กซี่ จักรวาลยังไงอย่างนั้นเลย และมุมนี้ก็คือโฉมหน้าผู้พิชิตตึกใบหยก โดยการวิ่งจากชั้นหนึ่งขึ้นชั้น แปดสิบสี่ สถิติดีขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ คนล่าสุดปี สองพันยี่สิบ สิบเอ็ด นาที แปด วินาที ทำไปได้ยังไง เจ๋งจริงๆ และเมื่อเราเดินขึ้นมาถึงชั้น แปดสิบสี่ นะคะ เราก็จะเห็นว่าพื้นด้านนอกเนี่ยจะเป็นพื้นหมุนได้ เราก็ก้าวไปยืนตรงนั้น แล้วก็ชมวิวโดยรอบไปเลยจ้า ถ้าใครมีเวลาเหลือก็สามารถขึ้นไปชั้น เจ็ดสิบเจ็ด ถ่ายรูปกับ prop ที่เขาจัดไว้ให้ได้เลยนะ ในที่สุดก็ถึงเวลาบุฟเฟ่ของเรา ลุย พอเข้ามาถึงนะคะ ก็จะต้อนรับเราด้วย station เครื่องดื่ม ก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะดื่มเครื่องดื่มอะไร ดื่มเท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้นนะจ๊ะ ทุกอย่างที่นี่ไม่อั้นจริงๆค่ะ station แรกนะคะ ก็จะเป็น station ของเป็ดปักกิ่งหมูกรอบหมูแดง ขอบอกว่าเด็ดจริงๆจ้ะ Station ถัดไปก็จะเป็น station ของก๋วยเตี๋ยวเรือและชาบู ซึ่งก็ไม่ธรรมดา เพราะที่นี่เป็นหมูคุโรบุตะและเนื้อวากิว ถัดมาก็จะเป็น station ที่ใครหลาย ๆ คนโปรดปรานนั่นก็คือ station ซาชิมิ เนื้อปลา เนื้อแซลมอนเนี่ย ก็จะมีความฉ่ำมีมันแทรก อร่อยเวอร์ station นี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เพราะ station นี้คือ station สเต็กมีทั้งแซลมอนสเต็ก ซี่โครงแกะ สเต็กหมู ที่เด็ดสุดคือฟัวกรา station ถัดไปสายจุ้งต้องห้ามพลาด เพราะ station นี้คือกุ้งแม่น้ำเผา หัวนี่มันเยิ้มเยิ้มๆกินกันฟินไปเลยจ้า station นี้ก็เด็ดไม่แพ้กัน เพราะ station นี้คือ station หอยนางรมเนื้อหอยนางรมสดหวานอร่อย ฟิน ล้างปากกันด้วยผลไม้และของหวาน
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวันนี้ Journey Journal พาทุกคนไปเจอบุฟเฟ่ต์หลักร้อยวิวหลักล้าน สำหรับอ้อนะบอกได้เลยคำเดียวว่า อิ่มและอร่อยมากสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เคยมามีประสบการณ์มาทานบุฟเฟ่ต์ที่ใบหยกสกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั้น เจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบเอ็ด แปดสิบสี่ ก็สามารถที่จะมาแชร์ประสบการณ์กันได้ที่ด้านล่างนะ ส่วนใครที่อยากจะให้อ้อพาไปเจออะไร ก็มาคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกัน แล้วเราสัญญาว่าจะพาทุกคนไปเจอ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย